ส่วนของการขับเคลื่อนพื้นที่ค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของยางพารานะคะ
ค่ะ
มีส่วนสำคัญที่จะต้องมีการต่อยอดเพื่อสร้างมูลค่า และสร้างช่องทางทางการตลาดที่มีความสดใสมากขึ้นค่ะทางขณะเดียวกันนะคะ กยทค่ะ ก็ได้ส่งเสริมพัฒนาเกษตรกรชาวสวนยางพารานี่แหละค่ะ สู่การเป็นสตาร์ทอัพด้านยางพารา ผลักดันผลิตภัณฑ์ยางพาราไทยสู่ตลาดโลก กับกิจกรรมการประกวดสตาร์ทอัพด้านยางพาราที่ใหญ่ที่สุดของประเทศค่ะ บรรยากาศที่อุทยานวิทยาศาสตร์ภาคใต้อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา การยางแห่งประเทศไทยและสถาบันวิจัยและพัฒนานวัตกรรมยางพารา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ร่วมกันจัดโครงการส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรชาวสวนยางพารา สถาบันเกษตรกรชาวสวนยาง และผู้ประกอบกิจการไปสู่การเป็นสตาร์ทอัพด้านยางพารา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยได้เปิดรับสมัครเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะ หรือผู้ประกอบการด้านการยาง เพื่อคัดเลือกและสนับสนุนผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากยางพารา ซึ่งพิจารณาจากความเป็นไปได้ของผลิตภัณฑ์ และแผนธุรกิจที่สามารถต่อยอดสู่ตลาดต่างประเทศได้การประกวดสตาร์ทอัพด้านยางพาราปีนี้มีผู้ที่ผ่านการคัดเลือกรอบแรกทั้งหมดสี่ รอบแรกทั้งหมด สามสิบสี่ ทีม มาร่วมกันแข่งขันนำเสมอนวัตกรรมแบ่งเป็น สี่ ประเภท คือการพัฒนาชิ้นงานจากการวิจัยต้นแบบ การมีไอเดียแนวคิดธุรกิจ เพื่อพัฒนาสู่ผลิตภัณฑ์ต้นแบบยางพารา การพัฒนาผลิตภัณฑ์ต้นแบบยางพาราเข้าสู่ตลาด และการพัฒนาผลิตภัณฑ์ยางพาราที่อยู่ในตลาดไทยเข้าสู่ตลาดต่างประเทศ ทีมที่ชนะเลิศแต่ละประเภทจะได้รับเงินรางวัลมูลค่า หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่น บาท พร้อมเกียรติบัตรและมีโอกาสได้รับการสนับสนุนจากแหล่งทุน ทั้งภาครัฐและเอกชน รวมถึงการต่อยอดไปสู่อุตสาหกรรม สำหรับนวัตกรรมหรือผลิตภัณฑ์ที่แต่ละทีมนำมาเสนอในวันนี้ได้รับความสนใจจากผู้ร่วมงานจำนวนมาก อาทิรองเท้าโคจากยางพารา รักษาอาการปวดกีบเท้า เครื่องสำอางบำรุงผิวจากยางพารา และเบาะยางพาราดูแลสุขภาพ
ทางด้านนายณกร ตันกะวิรพัฒน์ผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่ากิจกรรมการนำเสนอนวัตกรรมของผู้ประกอบการยางในวันนี้ถือเป็นโครงการที่จัดขึ้นเป็นครั้งที่สองค่ะโดยปีนี้ได้เริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยผู้เข้าร่วมก็จะได้รับการบ่มเพาะต่อยอดผลิตภัณฑ์จากการถ่ายทอดความรู้ด้านต่างๆจากผู้เชี่ยวชาญอีกด้วยค่ะเราไปฟังเสียงผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยกันหน่อยค่ะ
อย่างที่ผมเรียนในเบื้องต้นอ่ะโครงการเนี้ยเรามีทั้งแบบที่เป็น prototype แล้วก็การทำสู่ global market ซึ่งในรูปของการทำเนี่ยจริงๆต้องเรียนว่าเราเรามีว่าเป็นความร่วมมือแบบการแบ่งงานกันทำสินบางส่วนเนี่ยเราก็ให้ผู้ประกอบการทำในส่วนของ Product เบื้องต้นเราก็อาจจะให้สถาบันเกษตรกรทำนะครับแล้วก็มีการมารวมกันแล้วเราก็ไปช่วยในเรื่องการตลาดหรือเรื่องของเงินทุนขณะเดียวกันเนี่ย ในส่วนของตัวผู้ประกอบกิจการอย่างที่ผมบอกสถาบันหรือเกษตรกรรากหญ้าเนี่ยถ้ามีการใช้ยางเพิ่มมากขึ้นก็ได้มีการเพิ่มยางเพิ่มการใช้ยางมากขึ้นแล้วขณะเดียวกันเนี่ยจริงๆผมผมอยากจะเรียนว่าเรื่องนี้ผมอยากเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวพี่น้องเกษตรกรในเรื่องการการพัฒนาแล้วก็การนำยางไปใช้ในรูปแบบอื่นๆให้มากขึ้นด้วยครับ